สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โฟกัสค่ะ แล้วก็พี่พิมพ์แล้วก็พ่อนะคะทุกคน
สวัสดีครับผม
วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Roblox กันเย้
เย่
วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะ จะมาเล่นด่านเครื่องบดมหาประลัยค่ะ
เป็นหอคอยใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกคนซึ่งหอคอยเนี้ยค่ะเขาก็จะแบบว่ามีอะไรอะเครื่องบดใช่ไหมพิมค่อยๆ
ครับผม
ใช่
ลงมานะคะ ทุกคนคือหอคอยเนี้ยผสมกับ obby ไปด้วยค่ะพ่อ
อืมต้องโดดอืม
ใช่คือแต่ละด่านนะคะ ทุกคนก็จะมีแบบว่าความยากแตกต่างกัน
ความยากความง่ายต่างกันไป
อ่าใช่
อือฮึ
แต่โฟกัสว่าวันนี้โฟกัสน่าจะแบบผ่านทุกด่านเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
อ่ะ ค่ะทุกคนปรากฏเริ่มเลยดีกว่า แล้วก็ obby นี้นะคะพ่อคือแบบว่าบางอย่างก็โดนไม่ได้นะคะพ่อถ้าเราโดนไปได้เราคงแบบตัวแตกเลย
อืม
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เขากำลังเล่นกันอยู่นะคะโอ
อืม้ ตัวนี้เป็นแบบธีมสีเหลือง
Yellow
ในหอคอยนี้มันจะมีความยากเอ้า
เออ เอ้า
อ่ะ
ในหอคอยนี้ก็จะมีความยากง่ายใช่ไหมระดับของเขา
ใช่
อยู่
อ่ะอืม
ใช่ค่ะทุกคน
เขาบอกว่าไม่มีใครรอดเลยเหรอดูดิ
อันนี้ ไม่มีใครรอด ถ้าเกิดมีคนรอดนะคะ
ก็คือ
เขาจะขึ้นชื่อไว้นะคะ
อ่ะใช่ใช่
อืม
ดูสิ
เดี๋ยวดีว่าเรา
แบบต่อไปกำลังจะมาสามสองเอ่อเดี๋ยวหนึ่งหู
โห แบบไรอ่ะ
ระดับความยากสี่ดาว
โอ้เราจะผ่านกันไปเนี่ย
เปิดมาก็เจอสี่ดาวเลยเหรอ
โอ้ my god ทุกคนคะเป็นกำลังใจให้โฟกัสด้วยนะคะ
มาครับทุกคน
หนึ่งไป
เป็นกำลังใจให้โฟกัสกับพี่พิมด้วยนะคะตอนนี้นะคะ
ตอนนี้เขากำลัง
เป็นจุดเริ่มนะคะหูสี่
นับถอยหลัง
อืม
ดาว ถ้าเกิดโฟกัสพี่พิมรอดเนี่ยคือโฟกัสพี่พิมนี่คือแบบว่า อือหือ
ตอนนี้เรามีเล่นกันกี่คนเนี่ยอืม
อืมไม่แน่ใจเหมือนกัน เออเออไปไปไหน
ไหนฮะต้องหาหลุมครับทุกคนเอ้า
เอาไปเลย
พี่ฟิล์มตายเหรอ
น้ำโดนไม่ได้
โอ้ยตุยไปแล้วคนแรกเลย
ตุย
อะไรของฟิล์มเนี่ยอ่ะ
โดนปูนไปแล้ว
นี่ไงเห็นไหมเพื่อนๆอันนี้เพื่อนๆตามมาดูจอผมครับเขาก็จะมีเพดานค่อยๆลงมาเห็นไหมแล้วคนที่อยู่อ่าคนที่อยู่ในหอคอยก็ต้องหนีนะครับผม
อืมนี่
ที่ผมตายไม่ใช่ว่าเพราะว่าผมอ่อนนะครับผมจะให้เพื่อนดูครับว่าแบบกำแพงมันเป็นยังไงนะครับ
<laughs>
ใช่ครับผมอ่อนอีกครับ
พี่โดนปูนดูดไปแล้ว
ใช่ครับ
เมื่อกี้พี่พิมรู้ว่าเหยียบพื้นเหยียบได้เหรอ
ตาย
อืม
ไม่ตอนแรกโฟกัสก็จะแบบว่าลองเหมือนกันนะแต่ว่าพี่พิมลองพอดีก็
ตอนนี้
มีมีควันด้วยอ่ะมองไม่เห็นเลยโฟกัส
เหลืออีกสองชั้นเหลือชั้นหนึ่งโฟกัสเหลือชั้นเดียว
เร็ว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  ใกล้ยังพี่ฟิล์มตอนเนี้ย
เนี่ยโฟกัสอยู่นี่นะครับ ยังครับและลงข้างล่างอีกชั้นหนึ่ง
หมายถึงว่าเครื่องจักรมายังครับเนี่ย
อ๋อเครื่องจักรอยู่เครื่องจักรอยู่บนหัวโฟกัสชั้นที่แล้วอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
มาถึงชั้นโฟกัสแล้ว
เอาแล้วโฟกัส
โฟกัสเดินวนนะ
หืมเจอทางออกเลยฮะอุ้ยอุ้ยมันหัวแล้วโฟกัส
บ๊ายบาย
เรียบร้อย
ค่ะเฮ้ย
ไม่มีใครรอด
คือมันโอ้โหคือควันเยอะจัดโฟกัสหาทางออกไม่เจอทุกคน
โอ้ถือว่า
ไปไม่เป็นไร
เจอเปิดนะเจอความยากระดับสี่ดาวเลยนะ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะพวก
อุ้ยไอ้สองดาวอันนี้สองดาวอุ้ย
กีฬาเหรอ
โอ้โหอันนี้สองดาวน่าจะง่ายกว่าเมื่อกี้นะคะทุกคน
อืม มาหนึ่งไป
ตับตะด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 ับ
อะไรเนี่ย
งานวิ่งเลยนะเนี่ยนะ
ตะดับ
มาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
สาม
เมื่อกี้สีดำมันยากไปขอไปง่ายๆก่อนละกัน
สอง เอาไปฟินไม่ตกแบบเมื่อกี้อีกนะ
อ่ะจะลองกี่คนวันนี้คนเล่นเยอะเนี่ย
อะไรอะไปไงอะ
วิ่ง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 เป็นดังกำลังลงมาครับตอนนี้โอ้โห นี่อ๋อเป็นธีมของกีฬานะครับ มามีวิ่งนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นอะไรคะ
วอลเลย์บอลชายหาดนะ
วอลเลย์ วอลเลย์บอลชาย
เล่นฟุตบอลโอ้โหนี่ทั้งเข้าโกเลย
โอ้ยนี่ไงลงเข้าไปในโกเลย
ปึ้งเป็นอะไรเนี่ยธนู
จะยิงใส่ข้านะ
โอ้ชิวจัดครับแมปนี้ชิวจัด
โอ้ย
เพราะเขาแค่สองดาวเองอะ
เดี๋ยวพี่จะลงน้ำไม่โชว์ครับ
ไม่ลงครับไม่ลง
อ้าวโฟกัสลงน้ำ
เอ้า
เอาไปไงอะ
เอามาเป็นคลื่น
โอ้โฟกัสต้องเหยียบเซิร์ฟขึ้นไปครับเนี่ย
โอ้โหโดนลอกครับคุณผู้ช
โอ้โดนหลอกไหมเนี่ย
ม
โอ้โห
วะ
โดนหลอกครับคุณผู้ช
อุตส่าห์ได้สองดาวแบบง่ายๆแต่ว่าเราตกเพราะเราไม่รู้
ม
โอ
กรรม
แล้วก็ตรงนี้จะอุ้ยสองดาวอีกแล้ว
้
มาสองดาวแก้ตัวอีกทีไป
ขอแก้ตัวอีกทีนึงนะจ๊ะ
กูจะร้องไห้
เอ้า
เอ้า
ตกได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตกให้ดู ไปแล้วจ้า
ไปแล้วตอนนี้
นี่มันก็อุ๊ยเป็นที่แคมป์เหรอเป็นแบบว่าบ้านแนวญี่ปุ่นหรือเปล่า
อันนี้คืออะไรอะวัด ไม่รู้
อืมเป็นแบบชาวบ้านชนบทอย่างนี้มา
สามสองหนึ่ง
ไปแล้วครับตอนนี้
ไปแล้ว
ต่อไปนะครับ
หลุมนี้
เราก็จะลงไปที่ตรงนี้นะครับสนามหญ้าเราก็จะลงไปนะครับจากนั้นเราไปแล้วครับเราก็จะตรงไปเลยนะครับเราก็ตรงไปเลยนะครับจากนั้นเราก็จะตกหลุมไปเลยนะครับตกหลุมรักครับไม่ใช่นะครับโอเคครับต่อไปเราก็จะต้องขึ้นไปบนไม้นี้นะครับโอ้โหโอ้โห
โอ้ โห อืม
โอ้โห
มีคนเซียนมีคน
โอ้
แย่งกันหน้า
เซียน
ย
ดูตอนนี้เบียดกัน
แบกกันขนาดนี้ต้องผ่านเหรอป้า
ไม่อยากจะพูดว่าชิวนะแต่แต่มันจะไม่ผ่านอย่างนี้เนี่ย
ต้องถึงแล้วป้าถึงแล้วจ้า
โอ
โอ้้ยนี่ไงผู้รอดชีวิตก็จะขึ้นบนชื่อข้างบนนี้นั่นนั่นนะครับผม
นี
นี่นะคะทุกคนโอ้โหอันนี้แบบว่าชิวชิวชิวอันนี้ชิวชิวเอ้า
่ เฮ้ยเหลือน้องอยู่คนหนึ่ง
เพื่อน
แตวเรียบร้อย
ก็โดน
เพื่อน
บทขยี้
เอา
อืมมา
โอเค
มาลุ้นแมปต่อไปว่ามันจะกี่ดาว
อุ้ย มันก็ถึงคนที่สามนะคะทุกคน
ขอห้าดาวได้เปล่า
อืมพี่ฟิล์ม
ห้าดาวเลยเหรอ
สี่ดาวยังไม่ผ่านเลย
เอ้า
อุ้ย
มา
สี่ดาว
โอ้ย โอ้ยด่านนี้มันดูเท่จังอะ
พี่ฟามพี่พี่พี่
พี่ฟาร์มใครคือฟาร์ม
พี่ไม่ได้ไม่ได้ทางเลยอ่ะ
มา
สี่ดาวมาเฉยเลย
สี่ดาวอยากเจอเหมือนกันมันจะยากขนาดไหนเชียวมาผู้ชม
ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืมเอ้า
มา
อืม
อะไรอะ
เขาค้างอยู่นะ หนึ่งไปโอ
เริ่มแล้ว
อุ้ยอุ้ย
้
ออกแบบนี้
มองดีนะครับโหอย่างกับ Survivor
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้ยควันมันเยอะเกิน
มันไม่มีควัน
โอ้ยมีมุมมองเฟียจะเจอควันกันเลยนะ
ฟิล์มตายยังไม่ทันเริ่มเลยอะไรเนี่ยอุตส่าห์จะด่านสี่ดาวนอนพักอีกแล้วนอนหลับรอดีกว่า
เฮ้ยโอ้โหพี่โอ้โหโฟกัส
อะไรอะยังไม่ทันเล่นเลยอ่ะ ยังไม่ทันเล่นเลยโฟกัสตรงนี้ว่าอ่อนคนเดียวไม่ไม่ใช่แค่โฟกัสทีมคนเดียวดีกว่าเศร้า
ทุกคนเหรอ
โอ้ย
เราไม่ผ่านกันอีกแล้วนะคะมาคอยตาแก้ตัวไม่มีเราต้องถึงด้วยกันแล้วแหละ
มา เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยมาต้องผ่านด่านนี้แบบต่อไปของง่ายๆได้ไหม
ห้าดาวไปเลย
โอ้
อ้าห้าดาวจริงด้วย
โอ้ยนี่มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยพี่พิม
หน้าตึงไปหมดแล้วสี่ดาว
มืดตึ๊ดแต่เลย
สองดาวสี่ดาวยังไม่ผ่านเลยห้าดาวอุ้ย
โอ้มาเต็มมามาเต็ม
พี่วิวมันก็ว่ายังไงล่ะเดี๋ยวคือไม่รอดแน่ๆเลยอ่ะ
อ่าลองลองตั้งใจดูลองตั้งใจดู
โอเคปะ ปึ๊บ
ไหนนะครับโอ้
หืม อุ้ยด่านนี้อาจจะ
อืม
ง่ายก็ได้ อืม
โอ้ยมองข้างบนมีหนามด้วยเนี่ย
อืม
มีดักข้างบนข้างล่างเลยนะครับเนี่ย
อู้ อู้ อ้าอ๋อ
ออกมาถูก
โอ้ยตกใจ
เออไปไงอะไปไงอะ ตอนนี้เก่งไงว่าตาลายไปหมดเลยครับตอนนี้ โหไปไงครับนี่โฟกัส
เกร็งมาก กล้ามเนื้อเกร็ง
อุ้ย นี่ครับสมาธิมานะครับ อะไรก็ดูดีขึ้น
สติมา ปัญญาเกิด
อืม
ฉันก็ตายเหมือนกัน ไม่มีแผลเฮ้ยแต่เรารอดนานสุดแล้วโฟกัส
ขอ ขอห้าดาวอีกรอบหนึ่ง
โอ้
เฮ้ยขอหนึ่งดาวได้ไหม
มาดูดีว่าต่อไปจะกี่ดาวกัน
ขอขอสิบขอสิบ
กี่ดาวกี่ดาวกี่ดาว
ห้าดาวไป
ขอสิบไป
หนึ่งดาว
หนึ่งดาว
มาโฟกัสถ้าตายถ้าตาย มันไม่ใช่เรื่องแล้วนะเพราะมันแค่ดาวเดียว
ห้ามตาย
ถ้าจะตายอ่ะ
ถ้าเราตายคนดูก็จะบอกว่าเราอ่อนมาก
มามามา
เนี่ยทุกคนผมปรับให้คนดูแบบว่าสีใสๆเอ้ยปรับให้เพื่อนสีใสๆทุกคนผมปรับได้
พร้อมยังมาแล้ว ตอนนี้แบบว่าธรรมชาติสบายตา
ง่ายไปหรือเปล่าพี่ชาย โอ้ท่านง่ายจริง
โหเดินแบบว่าชิลมาก ผ่านน้ำพุโอ้โหงดงามอลัมชาม ลงมาโห
กลายเป็นมันง่ายเกินไปแล้วเราคงไม่ตายหรอกใช่ไหม
ง่ายไปป่ะครับเนี่ย โอ้ง่ายก็บ่นยากก็บ่นอันนี้เราพวกเราเนี่ย
โอ้ผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว เราภูมิใจไหม
อีกบ้าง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 
เราภูมิใจไหมนะ
อีกแล้ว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 
อีกแบบไหมอีกแบบไหมโฟกัส
ง่ายมากเลยอะ
แต่แต่ในเมื่อเราผ่านเราก็ผ่านผมก็ภูมิใจนะครับทุกคนแค่นั้นแหละนะอืม
ผมมีคนไม่ผ่านด้วยอ่ะ
หรอ
ใช่ไหมเมื่อกี้
อืม ผ่านกันเกือบหมดนะ
มาขอห้าดาวเลยจบ
ขอสิบขอสิบดาว
ขอ ห้าดาว
ด่านนี้ไอ้จะสิบดาวไป
เอา
สองดาวไม่เป็นโอ้โห
เฮ้ย อะไรอ่ะเนี้ยโรงเรียนเหรอ
เป็นแบบว่าน่าจะโรงเรียนนะพี่พิมแล้วก็มี
School Day
School day School day
ไป
โดโปเตโต้อ่ะ
อุ้ยวิ่งเร็วอีกแล้ว
โอเคมันยังไม่พลาดเลยเนี่ยจริงๆจริง
จริงๆนะ
อ่ะสองดาวจะรอดหรือไม่นะมาดูกัน ตึงดึงโหมัน
อุ้ย
โรงเรียนยักษ์เนี่ยเอ้า
ตกตายใช่ไหม
อุ้ยนึกว่าตายแล้วเมื่อกี้ตกใจใส่เสียวแวบเลย ปึ๋งปึ๋ง
ด่านสองดาวด่านสองดาวจะตายได้ไงอ่ะ
เลยเลย โอ้ย
พี่พิมแตกเหรอ
เออ
โหย
อ้าวคุณก็แตก
วัน fail fail ของพวกเรา
Bad day ครับวันนี้ กระโดดแบบ
โอ
bad day
้
แต่ผมไม่อายด้วยทำไมหนอผมภูมิใจผมอย่างนั้นผมก็ผ่านด่านหนึ่งดาว ใครเก่งมากกว่าผมมาลองมาเล่นด่านนี้แล้วก็คอมเมนต์นะครับแล้วก็ดูของผมก่อนแล้วค่อยไปเล่นกันนะ
นะ
โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบพี่ฮักอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยค่ะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
มามามาสี่ดาวสี่ดาว
มาทุกคนคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะขออีกรอบนึงนะทุกคน
เฮ้ยอันนี้ เอาไปแทรกเอา
มา
มามา
เราจะจบท้ายได้แบบว่าดีๆเลยนะเวม
มา
แบบผ่านพร้อมกันเลยนะ
สี่ดาวมันง่ายเนาะ
ง่าย
โอ้โหสี่ดาว
เล่นแค่ที่ผ่านมามันง่ายเกิน
มาก จิ๊บจิ๊บ จิ๊บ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 
โอ้โห
เฮ้ยมีคนตายก่อนหน้านี้ด้วย
เรียบร้อย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
วินยังรอดอยู่วินยังรอดอยู่
เฮ้ยอืมอืม
ฟิล์มนี่แหละฟิล์มนี่แหละความหวัง
อืม
ไปไหนไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ยวินวิน
ไปไหนต่อ
วินเล่นแบบมุมมองกว้างนะโหจะได้เปรียบเลยนะเนี่ยมองเห็นทุกอย่าง
อ๋ออย่างนี้เหรอให้ไปเก็บกุญแจก่อนแล้วข้างบนมายังยังไงดีแล้วไอ้ไฟสีฟ้าสีแดงนี่มันมันแสบตาจริงๆ
ของใครละเนี่ย
เอวินสู้
อุ้ย อุ้ย
นี
มาจากไหนอ่ะ
่
มาโฟกัสลูกรอเลยโฟกัสจะแบบเต้นรอเลย
โดดไปงี้เหรอ
จริงเหรอพี่มาเหรอ
ยังยังครับยังครับ
จะผ่านแล้วจะผ่านแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปก่อนนะ เฮ้ยอย่าบังอย่าบังบากา ใจเย็นใจเย็นน้องชายค่อยๆไปน้องชายทำได้ ลงมาข้างล่างน้องชาย
รอดได้ไงเนี่ย บ๊ายบาย
เย้